วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่าอะไรมันอยู่ในโอ่งนะครับ มันมีเสียงกอกแกกกอกแกกครับอยู่ในโอ่งแล้วนะฮะ นี่นะครับพ่อนำมาแล้วนะ นี่ หนังกระติกพร้อมครับทุกคน
อะไรก็แก๊กก็แก๊กอยู่ข้างใน
อะไร อะไร ไหนไหนไหนอะไร
มืดๆอย่างเงี้ยนะ ออกมาดู
ก็แก๊กก็แก๊ก เอา มีแต่พิกโคนะแล้วมันอะไรมันลงไปข้างใน
อะไร อะไร
อุ้ย
เฮ้ย
นี่ไงว่าแล้วว่าแล้วตัวกลาง
อะไร อะไรโอ้โหหนู
หัวมันตก ตกมันขึ้นไม่ได้อะ
อ๋อ
เอาไงดี
มาเดี๋ยวผมจะเอาขวดออกก่อนนะครับผม
ระวังเยอะกว่าหนูนะแชมป์
โอ้ยโอ้โหดูดูวิ่งวิ่งรอบเลยฮะ
คือ
อ๋อ
นั่นแหละ อ่ะกระโดดกระโดด
นั่นนั่น นั่น มันดื้อจัดนะ ปล่อย ปล่อยให้มันอยู่ในโอ่งทั้งวันไหม
<laughs>
ไหน กล้องบอกไม่เห็นหนูเหรอนี่ไง ง่ายแล้วอะไรมันมันมันเหยียบขวดนะต้องแก๊กก็แก๊กก็แก๊กถ้าปล่อยเข้าไว้เขาก็จะหนาวตายเนี่ย
อือหือ
คือยังไงเนี่ยเอาจะขึ้นมาเขาจะขึ้นมาทำด้วย
ไหน
จะขึ้นกันโอ่งแล้ว
ปีนล่ะ นี่นี่นี่โอ้โหเปียกเลยโอ้โห
มีตัวตัวตัวการเลยนะเสียงเสียงอะไรเสียงสยองเสียงสยอง
เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ว่าอยู่อะไรอยู่ในปาก
เสียงสยอง ไปเอาขึ้นมาดีกว่า
อ่ะฮะ
มันพรวดเลยนะระวังนะ
หืม
ใช่เหรอ ฮะฮะฮะอะไรอะ
ทำอะไรอ่ะ
เอาออกนะ
ไปแล้ว
ฮะ
ออกมาแล้ว
ไป ยังไปไหนอะ
ฮะ
ไปไหนอะ
มายืนเชียร์อยู่ข้างหลังแล้วกัน
กลัวหนูอ่ะ
มันวิ่งใส่อะผม
ให้มันเกาะขึ้นมา เกาะขึ้นมาดินี่เกาะมาละ
อ๋อ
โอ้โห
ไปวิ่ง
ปีน
หลาลูก
เมื่อกี้ไม่รู้ใครเห็นว่าแต่มันปีนขึ้นมานะเมื่อกี้
ต้องเข้าป่าเรียบร้อยสบายไป ไป
แม่แม่ดูบรรยากาศรอบๆบ้านเราดิ โอ้ โอ้โห ป่าทั้งนั้น ผมว่าเราเข้าบ้านกันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่จะมีอะไรสักอย่างหนึ่งออกมานะผมไปดีกว่านะฮะ
แชมป์เข้ามามันไม่เรียกแม่เลยให้แม่ยืนถ่ายอยู่คนเดียว
เอ้าก็ฉันบอกแล้วว่าขอกลับก่อนมืดอะจะยืนทำไมอะโอ้โหอย่างหลอนเลยเมื่อกี้น่ะยืนถ่ายได้ไงฮะคนเดียวอะลมพัดด้วยอย่างหนาวเลยเมื่อกี้น่ะ
โอ้